สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่น เพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูฉู่ฉี่ค่ะ ปลาที่เราจะใช้เป็นปลาค้าวนะคะ ส่วนหัวนะคะ ปุ๊กได้นำไปต้มยำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนั้นเป็นเมนูที่พ่อบ้านชอบ แต่ฉู่ฉี่นี้ปุ๊กชอบมาก เพราะปุ๊กเป็นคนชอบทานปลาทอดค่ะ แล้วปลาค้าวเขาก็เวลาทอดเนี่ย เนื้อเขาจะอร่อยมากเลยนะคะ อารมณ์เหมือนปลากายอะค่ะ แต่เนื้อจะนุ่มสัมผัสดีกว่านะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนเนื้อลักษณะนะคะ คล้ายๆปลาสวายแต่ไม่ใช่ปลาสวายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เพื่อจะนำไปทอดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะคล้ายๆปลาสวายแต่ไม่ใช่ปลาสวายนะ ช่วงคีบเขานะคะ อร่อยมากเวลาทอดนะคะ เสร็จแล้วก็มาตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนแล้วก็นำปลาลงไปทอดเลยค่ะ ปุ๊กจะทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะ ออกสีเหลืองทองสวยงามเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อได้ประมาณนี้ ข้างนอกกรอบแต่ข้างในยังนุ่มๆนะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊กก็จะมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็จะพักให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากพักปลาเสร็จนะคะ เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เวลาปุ๊กทำกับข้าวปุ๊กจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเยอะนะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ตามต่อด้วยพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พอผัดพริกแกงสุกหอมดีแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ แล้วก็จะคนให้กะทิกับพริกแกงเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะปรุงรสค่ะ ปุ๊กจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผงนัวเล็กน้อยค่ะ น้ำปลา เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วคนชิมรสชาตินะคะ รสชาติที่ปุ๊กจะทำนะคะ รสชาติที่ปุ๊กชอบเลยคือจะออกหวาน เค็มเผ็ดนะคะ เคี่ยวกะทิสักพักหนึ่งได้ที่แล้วนะคะ รสชาติได้แล้วปุ๊กก็จะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ตามต่อด้วยพริกแดง ใบโหระพา ใบมะกรูดซอยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ปุ๊กจะทำอารมณ์น้ำคลุกคลิกนะคะ เพราะปุ๊กเป็นคนชอบกินฉู่ฉี่น้ำคลุกคลิก เวลาเอาน้ำไปคลุกกับข้าวมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถตักใส่จานได้เลยนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ